มาครับผมก็ เปิดแบ่งลูกเจ้าเดอะฮัก เอาไปเช็คแล้วก็ทำสายดูนะครับผมแต่ว่า ผมเตะไปประมาณ10 นาทีแล้วก็มองว่าผ่านนะครับผมแต่ โอ้โหกำไม่รอบเลย3 3 3 โล 3นะครับผม เป็นปอวุฒ100นะครับผมเป็นปอวุฒ100นะครับผมก็ เอาไปทำสายนะครับผม บอกตำหนิก่อนครับเล็บนี้เป็นอย่างนี้แต่ว่าแข่งขันได้นะแข่งขันสบาย เป็นปอวุฒ100ในส่วนของ พ่อเป็นเจ้าเดอะฮักนะครับผม สายแม่เป็น อันธพาลบวกสายันนะครับผมก็ รหัสกิฟ โอ้ตามองไม่เห็นสักครู่นะครับ รหัสกิฟ97นะครับผม ก็แบ่งทำสายนะครับผม15แดงนะครับ15แดงเป็นปอวุฒ100นะครับผมเป็นปอวุฒ100นะครับก็ ใครที่สนใจก็ แจ้งมา15แดงไม่รวมส่งไม่รวมเดินทางนะครับผมโอเคครับผมสรีระดี นะครับผมแต่ว่า 3.3 นะครับผมก็ ยังเด็กอยู่เลยนะครับ สุดหนุ่มน่าจะ 3.5 3.7 นะครับผมก็ ลองดูครับผมโอเคสวัสดีครับ